ฉันเองที่ฝรั่งเลยตกลงผัวเป็นคนขา เอามีดเสียบเมียท้องสี่เดือนแล้วก็ยัดใส่ถังขยะแก่ไปถิ่ม เห็นบ่อ้วนให้ทำคิดเจ้าของสิเซาบ่ ชาตินี้เซาบ่ได้ดอก แต่ชาติหน้าแม่สิเซาบ่หยัง ชาติหน้าอยากเป็นหยังพ่อถาม ท่านเกิดได้อยากเป็นนักมวยเหรอมัน มันบอกหลวงพ่อ ท่านเกิดได้อยากเป็นนักมวยเหรอ มันย้ายนั่นมาขอลูกพอดี บัดนี้หลวงพ่อถามยายเนี่ย ท่าน ผีตะโหงมาเกิดน้ำนี่สิเอาบ่ลูกอยากได้ลูกหลายได้ได้ผัว
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายทุกคนทุกคน มื้อนี้มากินข้าวซอยน้ำกันพี่น้อง แม่มันยังได้กินนี่แม่เฮ้ยป่นกบ่
กินกับหยังแน
ป้าพี่น้อง
ป่นกบกับไข่
ป่นกบพี่น้อง ป่นกบธรรมชาติ กันกับลวกผักอู้เต็มถาดเลย
แก้วไข่
พี่น้องเคยได้กินบ้างเกี๊ยวเกี๊ยว
แก้ว
มานะ
กับไข่
ไข่
มานะกินหยังนั่น
โอนกิน
โอ้ตีนจ้า
ทำเสียง Excel หน่อยสิโอวันติน
<laughs> มาได้พี่น้องเอ้ยกินน้ำกันแซ่บๆ
แม่เป็นไทยนะแม่เป็นไทย เอารีบซดโอนตินเนาะ
ป่นกบแซ่บอะไรพี่น้อง อืม
ว่าผักมาไหมหัวเลย
อืม
เมื่อนปูเนาะโอ้ยมันไหลเลย <laughs>
แข็ง ภาษาไทยเขาเรียกว่ามะเขือพวง
มาแข็งบ่
อืม
อีน่ะอีหล่าคือบ่เอิ้นพี่น้องเฮากินข้าวนำแหน่
พี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำกันด้วยจ้า
เอ้ามันน่ากินโอวัลติน คือเอิ้นกินข้าวมันน่าก็ต้องเอิ้นกินโอวัลตินตัว มากินโอวัลตินนะมานะได้จ้าซั่นตัว
ว่าไม่เลย
กินบ่จ้องบ่ได้กินข้าวมันว่า เพิ่นว่า
ว่าไม่เลยจ้า
ป๊าดพ่อใหญ่จ้อยอั่น เอาคำข้าวจุ่มลงบาทเดียวสองบาท น้ำปลาร้ายุบยวบเลยพี่น้องเอ้ย
น้อง หนุ่มเอาค่ะ
ผักบุ้งถือฝนน่ะงามหลายตินะจ้อย อาค่ะโอรั่วเป็นตาผัด
งามครับว่า
อืมมันจีเหี้ยไหมจริง
แซ่บบ่
มาพี่น้องอืมลวกผักบุ้ง
ขนมมัน ขนมมีหลาหวานนี่พ่อไว้ใส่ หึ จะหัดไว้ใส่
เจ้าบ่กินกบกินเขียดเจ้ากินเจียวไข่พี่น้อง
สวัสดีจ้า แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บ
เราต้องซื้อปลาเอาไปหาเขาที่หาอยู่
มาแล้วเด้อจ้า มาไหนกินกันยังจ้า เอากองเขาทั้งหลังเงี้ยๆมาให้แน่ เอาตั้งให้ก็ได้ทั้งหลัง
ไว้เจ้าของคน
อืม
กองเขาเต็มกองพี่น้อง ช่วงนี้พ่อนี่อึดดอกเนาะอาจารย์
มันบ่ได้อึดเขา
โอ้ย
อืมจะจำคุยเหรอ
น้อง อืมเหรอ
ฉันอยากพอบุงอ่ะ
อืม
เมื่อวานนี่ย้ำมือเว้น แม่นบอกเหรอฝนตก พี่จอยไปไต่กบได้สามตัวเขี่ยก็ได้หลายอยู่พี่น้องได้เป็นโลพุ่นเนาะ กินกบก่อนได้กบสามตัว หนานี่ก็หนาบักม่วงพี่น้องเอ้ย พี่น้องถึงป่าหลายๆอยู่วะ
อืม
ผู้ใดอยู่บ้านใกล้เวียงมาเอาอั่นผักบุ้งไปผัดได้อพี่น้องเอ้ยฝึกบ่งสือฝนงามหลาย
แม่
อะไร
<coughs> แม่
ทำไม
แม่กิน
เอาไปจอง
น้องลูกสาวหลาป่อนจัง
เอาพริกหน่อยเดี๋ยวลูก
อืม <laughs> ไม่เอาเผ็ด อืม ว่างเผ็ดว่างเผ็ด
ไม่ ไปกับบุญไว้เขาไป
อืม
วุ่นวายมาก
อืม
รักเกือบคน
ผักบุ้งมาลุงสายตากัน
คนอีเมลกับพวกอีเมล
แมวกับพ่อแมว
หมากับพอหมายุ่งแมว
ยุ่งไปหมดเลย
ช่วงนี้ฝนดีนะอิหยังก็งามพี่น้อง
เจ้าไว้ใส่หมวกขนมอ่ะ
ก็ขอบคุณพี่น้องทุก เอฟ ซี ใหม่ทุก F กับ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าบอกกับของของค้าๆเนาะ
ห้องงานละ
ผู้ใดมาติดตามติดตามชมยายเวียงอัน
ห้องงาน ไม่สูงไม่สูง หอยจะพายอ่ะ
มาช่องแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บอ่ะช่องที่มีผู้ใดมีช่องก็บอกแม่เวียงนำเด้อ
เออสูงนั่นแหละ โอ้ยเนี่ย
บอกว่าเอายางมัดไว้ยางมัดไว้เนาะ
จ้าในคอมเมนต์ แม่เวียงสิได้เข้าไปเยี่ยมชมนำเนาะ ระบุมานำว่า มีช่องยายเวียงก็สิได้ไปชมไปเที่ยวชมช่องนำ
ผัดที่แซ่บเลยเนาะนอนๆสิเนาะ
ผัดแซ่บ เอ้ยแม่เวียงก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเต็มที่หรอกพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีไฟฟ้า เราบ่มีไฟฟ้าเวลาฝนตกจั่งซี้ก็เข้าไปชาร์จไฟในบ้านก็ลำบาก ทางเละคัก มื้อใดทางสะดวกก็ คือได้ไปชาร์จ
เขาก็ติดมือ มันจะอยู่สงสัยติดด้วยไปไหนวะ
บ่แม่น
ผมขอบใจ
บ่แม่นบ่อยากให้กินเด้พี่น้องปิดไว้ แมงวันหลาย
พุงบินตำไร อยากกินป่นกบป่ะ หึ ทำไมอ่ะ
หมดแล้ว วันนี้จะช่วยพ่อไถนาอยู่ป่ะ
ใช่
ไม่เหรอ เมื่อคืนนี้เหนื่อยไหม
อืม
นอนหลับดีไหม อืม อืมจะจังสิเห็นกินจะ ใส่มันไปอย่างเงี้ย ยำหมดแม่ ยำทั้งหมดแม่
มันก็หน่อยผักบุ้ง
ถ้ากินมาม่า
เมนูหมูย่างผัดผักบุ้งเนาะผัดผักบุ้งของเจ้าเนาะ
หนูจะกินที่หลัง
แม่งไปบุ้ง ยังไปเอาซ่อนมาสดนี่กันนะ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
แม่อิ่มแล้วนะ แม่หมดจานแล้ว
หนูก็แล้วเพื่อนให้หนูมือ
แม่หมดถ้วยแล้ว
หนูก็ หมดแล้ว
หืม แม่หมดถ้วยแล้ว
หนูยังไม่หมดด้วยเลย
แม่แม่ไปตักน้ำให้มานาก่อนนะ
มันช้าเกินไปอ่ะ
ก็กินแล้ว จะได้ของ บ้านเขากินตำนี่ตังเกิดลงตอนนี้ ว่าเขาตลาดกับเขายากยากอะไรเลยเนี่ย
โชคดีเฮาอยู่ทงนะ
อืม ยากทั้งโลกยากทั้งถนน
คันนั้น เอาไฟไปส่องก็พอได้กบได้เขียดมาป่นมาแก้วอยู่ ปีนี้กบหลายเนาะจ้อยเนาะ
โชค โชคดีแน่พี่น้องเอ้ยมาอยู่ตรงอยู่ตามนี่อาหารพอได้อยู่ได้กิน
แต่สิพอได้ซื้อแน่ก็ผงชูรส น้ำปลา
กับข้าวกับน้ำก็พอได้อยู่ได้กินเพราะมัน อยู่หง
อ้ามาครับ
ผักไร่ซานล่ะพี่น้อง
อะ อะอะอะ
เอ้ยกินข้าวเด้อ
กินข้าวตา ป่นกบ อันนี้กินข้าวอาหารญี่ปุ่นโบโกะ
โตโยโกะ
โบโกะ
โตโยโกะ
ใจ
มันน้าก็มาด้วยโบโกะ
โตโยโกะ
โบโก
โบโกะ
โบโก
มันน้าบอก ตอนมันน้าบอกญี่ปุ่นพี่น้อง โบโกะ
โบโก
อืม
อร่อย
อร่อย
อืม
อร่อย
อร่อย
โบโกะ
โตโยโกะ
โบโก
โบโกะ
โตโยโกะ
ใส่มาพี่เดะ
โบโก
ต้มยำกบ
มันน้าบาเด้อ โบโกะ
โบโก
ใส่พริกเดะ ใส่มาพี่เดะ
ในมาที่สิ
อืม อืม
ทำยังไงพี่น้องเอ้ย
กินโอ๊ตกิน
พี่เขาไม่ได้ซื้อหรอก
อืมใครอ่ะ
ทำยังไง
โอ้ช่วงหนังสือพี่กินพี่น้องเอ้ยโลสองร้อย
ช่วงปีใหม่ โลละสองร้อยกิโลละยี่สิบบาท อันว่า
ขีดนึงใส่เดียวได้ยอมกินเอา
ตำบักหุ่งบ่ค่อยอยากตำไม่ได้ใส่บักพริกหลาย
อืม ว่าสิสดป่นกบอยู่เป็นเด้น้อง
ข้างต้านเมื่อวานกันพี่น้อง สดแน่
อืมอืม
มันอ้วก
อืม
มันอ้วกแล้วก็ติดเอาคน มันสมมาไม่มีใครเห็นเลยมันเลย ตอนนี้ก็
คนกบมันคือกินหอบไปบุญเนี่ยเนาะ
ไม่
จะเป็นจะมัมมัม
เนี่ยเราบ่กินไหม
มัมมัม
<laughs> เนี่ยเราบ่กินน้ำไหม
มัมมัมมัม
เอายิ้มมาตีละโอ้กินไหม
อืม
ยิ้มมาตีโอ้ ยิ้มแล้วก็เจ็บคอทันแล้ว
อืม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 
เอาสูบก็เผ็ดถึง
เดี๋ยวกัน
อืม เนาะอืม เดี๋ยวอะไรต้นกบ กบขาบกบข้อดีๆ กระดูกอ่อน
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บไปด้วยจ้า พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เฮ็ดตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เฮาเข้าในเมืองในนาบ่ได้ เข้าก็ได้แต่ยามไปจำเป็นแหละพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็นก็สิอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากันนี่ล่ะ เอาบอกกับพี่น้องเพิ่นไหม
เผ็ดแต่เนาะกินข้าวกันนะครับ
<laughs> ไปเจอได้กินข้าว คลิปใดแม่เวียงที่เว้าบ่สุภาพหรือว่า เฮ็ดอันใดบ่ถูกบ่ต้องก็แม่เวียงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า แล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ